กรอกข้าวเก็บข้าวค่ะพี่น้อง อ่ะ กรอกใส่กระสอบตั้งไว้เอาขึ้นเล้าค่ะพี่น้อง ซุมื้อนี้ทันสมัยแล้ว อ่า แต่เก่านี่ โอ้ เอาไปเทใส่ยุ้งใส่สางใส่เล้าเราเนาะ เดี๋ยวนี้คือกรอกใส่กระสอบก็คือเอาขึ้นยุ้งขึ้นสางเราเรียบร้อย ยามสิไปสีก็คือยกไปสีเลยค่ะ บ่ต้องมากรอกอีก อ่า สะดวกสบายขึ้นกว่าเก่าพี่น้อง นี่คือข้าวเจ้ามะลินะคะ ได้ประมาณเท่าไหร่นี่ สอง สี่ หก ได้ยี่สิบห้าสอบพี่น้อง อ่า เป็นข้าวนาหว่านเนาะค่ะเนาะ ปีกายนี่ข้าวนาดำได้น้อยกว่านี้ได้ประมาณยี่สิบค่ะ มื้อนี้ได้ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกกระสอบค่ะ ตัวนั้นสิเป็นข้าว กข สิบห้านี่แหละพี่น้องตัวนั้น อ่า กองนั้นสิเตรียมไปขายนะคะ พอได้ค่าเกี่ยว อ่า พอได้ค่าเกี่ยว อันนี้ก็คือวิถีชีวิตบ้านบ้านเราเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่า ทำไร่ทำนา ทำสวนไปจั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ ฮะ?